เอาละครับทุกคนสวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MisterSixth แล้วเราก็อยู่กันในเกม ARK Cooking Simulator นะฮะ วันนี้เราจะมาเป็น part เบาๆกันนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งไปหวดบอสกันมาใช่ไหม วันนี้ก็จะมาทำอาหารนะครับ ซึ่งอาหารของเกมนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะ แต่ว่าผมก็ข้ามไปเพราะว่าผมขี้เกียจปลูกผัก <laughs> เอาตรงๆเลยผมขี้เกียจปลูกผักอะเนาะ ก็เลยข้ามไปก่อนเลย ซึ่งอาหารมันก็ทำให้เราทำอะไรได้หลายๆอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมไปถึงการทนต่อความร้อนในถ้ำลาวา แล้วก็การลงไปอยู่ใต้ทะเลได้นานๆนะเนาะ ก็นี่ไง มีเพื่อนให้กำลังใจด้วยอ๋อ <laughs> ก็อาหารก็จะแบ่งเป็น2กรุ๊ปด้วยกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะ กรุ๊ปแรกเนี่ยก็คืออาหารแบบขั้นธรรมดานะครับ ก็จะเป็นอาหารประเภทที่แบบว่า craft กันได้ทั่วไปนะครับ ไม่ต้องแบบบุกบั่นหาวัตถุดิบยากขนาดนั้นนะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นกรุ๊ปของอาหารที่เป็นขั้น advance หน่อยนะครับ ก็คือจะให้ผลเอฟเฟกต์ของอาหารเนี่ยค่อนข้างดี แต่ก็แลกมากับการที่หาวัตถุดิบมาปรุงค่อนข้างยากนะครับ เรามีวัตถุดิบทั้งหมดแล้ว นะ นี่ฝั่งนี้วัตถุดิบทั้งหมดเลย แล้วก็มีอีก2อันตรงนี้ที่มันแช่ตู้เย็นไม่ได้นะทีนี้ผมก็จะทำให้ดูไปทีละชิ้นเลยเนาะ แล้วก็จะอธิบายไปทีละชิ้นเลย ว่าวันนี้มาเป็นกุ๊กนะครับ วันนี้จะทำอาหารอย่างเดียวเลย เราจะลุยกันแค่อาหาร แต่ว่าเบาๆหน่อย แล้วก็เพื่อที่ part หน้านะครับ เราจะไปไล่จับกิกก้ากัน ผมอยากได้มานานแล้ว พรุ่งนี้ต้องได้ แล้วก็อีกส่วนสำคัญหนึ่งเลยนะครับ คือผมจะลงมหาสมุทรนะครับ คือจะไปเอาชนะความกลัวขั้นสุดท้ายกันนะครับ เราจะลงไปตะลุยมหาสมุทร แล้วก็ไปจับไดโนเสาร์ที่อยู่ใต้ท้องทะเลนะ ซึ่งก็ต้องใช้ยาที่ต้านออกซิเจนนะครับ คือทำให้ออกซิเจนมันหมดช้าลงเนาะ เราจะได้อยู่ในพื้นใน เราจะได้อยู่ในใต้ทะเลได้นานขึ้นนะครับ ทีนี้ก็ไปเริ่มกันเลยกับ 3 อย่างแรกแล้วกัน เป็นอาหารที่ basic ที่สุดแล้วที่เราจะทำขึ้นมานะครับสำหรับคนเล่น ARK กันเนาะ ทีนี้หม้อต้มนี่ผมก็เตรียมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คือผมไปทำไอ้นี่มา ท่อไปนะครับ เป็นแบบว่าท่อที่ต่อน้ำเข้ามาในตัวหม้อนะครับ แต่ว่ามันเป็นของ mod นะครับ มันก็เลยสามารถซ่อนได้เนี่ย เนี่ยดูนะ เห็นนะ มันจะมีจริงๆแล้วมันจะมีท่อลากมาตามนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือกดซ่อนไปแล้วนะ มันก็จะมองค่อนข้างยากหน่อย แบบว่าเนี่ยต้องมาเจาะใกล้ๆจริงๆนะครับ ถึงจะรู้ว่าจริงๆแล้วท่ออยู่ตรงไหน เรามาลองกันเลย เมนูแรกที่ basic ที่สุดแล้วนะ ก็คือยาเพิ่มเลือดนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอแบ่งก่อน เดี๋ยวมันจะ craft เยอะเกินไปเนาะ โอเค นี่ไง ยาเพิ่มเลือดเนี่ยมันก็จะสามารถกดใช้ได้เลยครับ ไม่มี cooldown เนาะ ก็คือใช้1ครั้งเนี่ยเลือดจะบวกมา 40 เลย ก็ถือว่าแจ่มแมวมากๆ เป็นของที่ basic ที่สุดแล้วที่เราทุกคนจำเป็นจะต้องใช้นะครับในช่วงแรกๆเนาะ ส่วนเมนูที่2นะครับ ก็คือยาเพิ่ม stamina ครับ นี่ เป็นยานี้จะเพิ่ม stamina 40 เหมือนกันนะครับ เหมือนกับยาเพิ่มเลือดเลย ต้นเกมนี่คือแบบถ้าขยันหน่อยนะ คือแบบไปนั่งหาของมา craft นี่สบายๆเลย เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ต้องใช้หม้อต้มขนาดใหญ่แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยนะครับ แค่ใช้หม้อที่เป็น cooking pot เฉยๆก็ได้ครับเนี่ย นี่ นะเนี่ยเป็น cooking pot ธรรมดาก็ทำได้แล้วนะครับ แต่แค่ว่าต้องหมั่นเติมน้ำหน่อยว่า cooking pot มันต่อท่อไม่ได้นะครับ อันนี้คือยาอีกหนึ่งยาที่เป็น basic มากๆเลยนะสำหรับคนที่แบบเริ่มเล่นใหม่กันนะครับ ก็คือ นี่ยาเพิ่ม damage นะฮะใช่แล้ว ยาตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นยาที่แบบว่ากินแล้วแบบบ้าพลังนะ พอกินเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีระยะใกล้ 35% นะครับ ก็คือทำให้เราฟาร์มดีขึ้น คือมันจะทำให้เราใช้หอกไดโนเสาร์อะไรพวกนี้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีการ regen stamina 1.2 หน่วยทุกวินาทีนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะสำหรับเริ่มต้นอ่ะ นี่ก็เป็นอาหารชนิดที่ 4 นะครับ ก็คือตึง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  Lazarus Chowder นะครับ อ่านถูกป่าวะ <laughs> อันนี้มันก็จะทำให้รีเลือด 1.2 ทุกวิเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความสามารถพิเศษของมันที่มากกว่านั้นก็คือ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่ในน้ำได้นานขึ้นนะครับ ก็คือออกซิเจนเนี่ยจะลดช้ามากเวลาที่กินยานี้แล้วลงไปในน้ำเนาะ ซึ่งอันนี้ก็จำเป็นมากๆเลยสำหรับการจะไปลุยทะเลของเรานะครับ ยานี้มันสามารถอยู่ได้ 15 นาทีนะครับ ก็คือเราก็พกไปสัก 4-5 อันก็พอจริงๆอะแต่ว่าเวลาจะกินเนี่ยก็ต้องดูดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องขึ้นมาเหนือผิวน้ำนะถึงจะกินพวกอาหารได้นะครับ แล้วยาชิ้นถัดไปนะครับ ก็จะเป็นสุดยอดยาคู่ขนานเลยนะ นี่สุดยอดยาคู่ขนานของเรา อันนี้จะเป็นยาที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถทนกับอากาศร้อนได้เยอะนะครับ ก็คือสมมติเราจำเป็นที่จะต้องไปถ้ำลาวาใช่ไหมเราก็พกอาหารนี่ไปด้วย เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ในถ้ำลาวาเนี่ยไม่ว่าจะใส่ชุดไหนนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าร้อนมากๆเลย ซึ่งมันจะทำให้น้ำเราลดเยอะมาก แล้วก็ถ้าอากาศมันร้อนจัดคือเรายืนอยู่ใกล้ลาวามากเนี่ยมันจะทำให้เลือดเราลดด้วยนะครับ กินยาตัวนี้เข้าไปมันก็จะช่วยเพิ่มการต้านทานความร้อนเนาะแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยลดช้าลงด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ยาที่มาต่างมิติกันเลยก็คือเป็นยาที่ทนความเย็นครับ เมื่อเราอยู่อากาศหนาวๆเนี่ยมันก็จะหิวเร็วนะครับ ยาตัวนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถถึกขึ้นนะครับในเรื่องของการกินนะคือแบบว่าหิวช้าลงอะไรเงี้ย แล้วก็เมื่อเราหนาวมากๆแบบติดรูป snowball ที่เป็นเอฟเฟกต์ข้างล่างนะครับ เราก็จะเสียเลือดด้วยเหมือนกันเหมือนกับความร้อนเลย ยาเนี้ยมันก็จะทำให้เราไม่มีวันติดสถานะนั้นนะครับ ส่วนยาต่อไปก็จะเป็นยาขั้นที่ advance แล้วนะครับ นี่ Shadow Steak นะครับ น่ากินไหมดูรูปดิว่าน่ากินเลยยาตัวนี้มันมีความสามารถพิเศษคือมันเป็นส่วนผสมของยา 2 ตัวที่แล้วนะครับ ก็คือมันจะสามารถให้ทั้งเอฟเฟกต์การกันหนาวแล้วก็กันร้อนนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นคือมันจะมีเอฟเฟกต์ที่ลดการสั่นสะเทือนหรือการดีดกลับของอาวุธทุกชนิดเลยนะครับ อย่างเช่นขวานอ่ะเวลาเราตีใช่ไหมมันก็ต้องตีไปแล้วก็ตีกลับใช่ไหมครับ ซึ่งยาตัวนี้พอกินไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยลดแอนิเมชันนะครับ ตรงนั้นก็คือตีได้ไวขึ้นนะครับ เพราะว่าระยะที่ดีดกลับมันน้อยลงนะ คือมันเร็วขึ้นอ่ะมันก็จะแบบสับเร็วมากเลย <laughs> เป็นแบบเหมือนทัวร์ลอดใน .A เลยนะยาตัวนี้ ส่วนยาตัวนี้นี่ถือว่าเป็นยาระดับพระเจ้าเลยนะ นี่มาแล้ว มันจะเพิ่มการโจมตีระยะใกล้ 15% ก็คือโหดจัดอะ แล้วก็ป้องกัน damage 15% นะครับ คือ damage ทุกชนิดที่เข้ามาหาเราเนี่ยจะถูกหักลบไป 15% เนาะ เพิ่มวิ่งเร็ว 50% ลดการหิวอาหารแล้วก็หิวน้ำอีก 50% นะครับ คืออาหารกับน้ำเนี่ยจะลดช้าลง 50% แล้วก็เพิ่มความเร็วในการรี stamina นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันจะลดเลือด 0.45 หน่วยทุกวินาทีนะครับ ก็คือจนยาหมดฤทธิ์เนี่ยมันจะลดเลือดไปประมาณ 90 ได้มั้ง 90 ถึง 100 ประมาณนี้นะครับ ส่วนยาตัวต่อไปคือยาที่ผมนำเสนอมากๆเลยนะ อันนี้คือยาตัวชูโรงของผมเลยนะที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถสลับสายได้นะครับ สลับไปสายสร้างบ้านแล้วก็สลับมาสายต่อสู้เหมือนเดิมนะครับ เป็นยารี status นั่นเองนะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ที่ทุกคนได้ยินผมพูดบ่อยๆนะ ผมกินยารี status มาอะไรเงี้ย โอเค และนี่ก็จะเป็นยาอันสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นอาหารที่ มันก็ไม่เชิงสำหรับผู้เล่นใหม่หรอก เพราะว่าผู้เล่นใหม่ก็คงจะได้มายากพอสมควรเลยนะครับ นั่นก็คือเป็นอาหารที่กินแล้วเนี่ยจะเพิ่มการได้โบนัส EXP 50% นะครับ แล้วก็เราก็จะไปลองกันเนาะ เราไปจัดของก่อน เดี๋ยวจะไปลองใช้อาหารกันนะครับ เรามาถึงโซนทดลองกันแล้ว ทีนี้เราจะถอดชุดเลย เพื่อไม่ให้ชุดเปื้อนเลือดนะ <laughs> เรามาเริ่มกันด้วยยาเพิ่มเลือดก่อนเลยนะ เราต้องทำให้เลือดลดก่อน อ๋อ อ๋อ เอาอีกนิดนึง อ๋อ อ๋อ โอเค ดู นี่เลือด 395 ใช่ไหม ประมาณ 395 นะ อันนี้ใช่ไหมยาเลือด เย้กิน นี่เห็นไหมเลือดเพิ่มแล้ว อ๋อ นะ เจ็บนะครับ เป็นยาเพิ่มเลือดที่แบบว่า เราควรมีนะ แรกๆอ่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นยาเพิ่ม stamina เนาะ เราก็ต้อง วิ่งแล้วกัน เราจะวิ่งรอบบ้านเลย <laughs> ผมกลับมาแล้ว โอ้โห ไวอย่างงี้นึกว่า The Flash อ้าว เฮ้ย stamina เรารีไวเกินอ่ะ เอาให้หมดเลยนะงั้นอ่ะ <laughs> เรากลับมาแล้ว ทีนี้ รีบกินเลย เดี๋ยว stamina รีอีก นี่ไง กินปุ๊บ เปลี่ยนฮะ รีขึ้นอย่างเร็ว รีขึ้นแบบเร็วแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ซึ่งมันก็ไม่ชัดเจนมากขนาดนั้นหรอก เพราะ stamina ผมรีไวมากเลย ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน เอ๊ะ ทีนี้ เขาเรียกว่าไงอะ ยาที่ลดการ consume อาหารกับน้ำนะครับ ที่ลดแบบว่าการต้องการอาหารกับน้ำเนี่ยเราลดลงนะครับ มันจะเห็นผลค่อนข้างยากอะนะ แต่ว่าก็ เราก็ลองกินเลยแล้วกัน เพราะว่าสิ่งที่มันจะเห็นผลอีกอย่างหนึ่งก็คือต้านทานสถานะนะครับ เดี๋ยวผมจะขอไปเปิดเตาไฟก่อน มีเสียงไฟดังหน่อยนะครับ อันนี้คือแบบธรรมดานะ ถ้าเรากระโดดขึ้นมายืน เห็นไหม เลือดลดนะฮะ ทีนี้ เรากินยา ต้านไฟอยู่ไหน นี่ โอเค ทีนี้พอเรากระโดดขึ้นไปบนไฟ ก็ยังเจ็บอยู่ที่ว่าเชี่ย แล้วมันต้านไฟได้ยังไงวะ <laughs> ประเด็นคือ ยามันไม่ได้กันไฟนะฮะ <laughs> ผมเข้าใจผิดอะ <laughs> มันกันแค่ความร้อนนะครับ คืออย่างเงี้ยเห็นไหม เราจะเจ็บไหมเนี่ย ขอกระโดดขึ้นก่อนลอง อ๋อยังเจ็บอยู่นะแต่ว่าเนี่ยมันจะไม่มีสัญลักษณ์ความร้อนขึ้นแล้วนะครับเห็นไหม คือปกติถ้ามายืนตรงนี้2เตาคู่กันเนี่ยถอดชุดด้วยเนี่ยโหคือแบบร้อนสุดๆเลยไปลองใส่ด้วยกันนะ เห็นไหม ใส่ชุดแล้วก็ยังไม่มีความร้อนขึ้นเลยนะครับ โอเค มัน <laughs> ไม่กันไฟ <laughs> มันแค่กันความร้อนบ้าเอ้ย นี่ผมอยู่ในเขตหิมะละ ดูเป็นไงเห็นไหมมี รูปลูกสโนว์บอลหิมะขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้เราจะกินยากันหนาวกัน เย้ ผิดอันหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ก็ถูกอันนี้นะ หรือว่า มันหนาวเกิน เราเลยต้องใส่ชุดนี้ด้วยป่ะ เฮ้ยมันไม่ลดเลยอ่ะ นี่ยามันหลอกเราป่ะเนี่ย อ้าว เฮ้ย ทำไมเป็นงี้ล่ะ เอายานี่ fail นะครับไม่เอาแล้ว cut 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 fail อ่ะ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนใหม่กันนะครับก็คือเราจะมาลองยาต้าน การลดของออกซิเจนนะครับเดี๋ยวอันนี้จะเป็นยาเพิ่ม damage เนาะคือมันก็ ไม่ค่อยเห็นผลมากสักเท่าไหร่นะครับก็แต่ก็เดี๋ยวจะลองดูว่าจะมีวิธีไหนที่สามารถลองได้บ้างนะครับไปลองกินเราลองลงไปดูก่อนเลยว่าออกซิเจนเราลดแค่ไหนนะ โอเคไม่มีตัวสัตว์ร้ายอะไรทั้งหลาย ดูนี่นะออกซิเจนลดแบบพรวดๆเลยลองกินยาเลยนะ นี่แน่กินเข้าไป มาดูกันใหม่นะ ดูออกซิเจนลดเหรอเห็นไหมช้าลงยังเห็นได้ชัดเจนเลยนะไอ้ยาตัวนี้แหละที่เราจะเอามาใช้ลงใต้ทะเลลึกกันนะเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวพร้อมแล้วก็ไปจับกิก้าให้ได้ก่อนนะแล้วก็เจอกันแน่ใต้ทะเลอ่ะเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมรู้วิธีใช้ยาเพิ่ม damage แล้ว นี่ไงเพื่อนรักของเราหุ่นฟางนะ <laughs> ดูหน้าดิ อ่ะลองทดสอบกัน ตีหัว55 damage ใช่ไหม55 damage นะ โอเค ทีนี้เราจะกินยาเพิ่ม damage แบบธรรมดากันก่อนนะครับ อึ๊บ อุ้ยหน้าบากเลยเพื่อนกู <laughs> ทำไมมันยัง55 damage เท่าเดิมวะ อ้าวเฮ้ย ไอ้อันยานี้ก็หลอกกูหรอ โอ้ เพื่อนกูตัวบากหน้าบากไปหมดแล้วเนี่ย ไม่นะ ไม่เป็นไรครับงั้นเรามาลองกินตัว Battle Trance กันเลยดีกว่าตัวนี้ก็จะเป็นยาที่เพิ่ม damage 65% เลยนะแล้วก็เพิ่มวิ่งเร็วด้วยเรามาทดสอบความเร็วในการวิ่งของเรากันก่อนนะ นี่นะประมาณนี้ อึ๊บ อึ๊บ โอเค กินเข้าไปเลย นี่มันเร็วขึ้นปะ ทำไม ผมไม่รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นเลยวะ <laughs> 50% มันเพิ่มแค่นี้จริงเหรอ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นยาที่เพิ่ม EXP นะ แต่ว่า EXP เรามันตันเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เลยใช้เพิ่มไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะ กินให้อร่อยนะ <laughs> ส่วนอันนี้เดี๋ยวเอาอันนี้เอาไว้สุดท้ายเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น ยาที่สำหรับนักสู้เลยนะครับ คือป้องกันความร้อน ป้องกันความหนาว แล้วก็ลดการดีดกลับของการใช้อาวุธด้วยนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะ ได้ผลไหมนะ มาลองดูก่อน นี่อันนี้คือความเร็วปกตินะครับ เห็นไหม ใช่ไหมวะ มันดูอย่างนี้ได้ไหมอะ <laughs> ไปที่ที่มีต้นไม้เยอะๆดีกว่า นี่คือความเร็วปกติของเรา โอเค ทีนี้มาลอง ดื่มด่ำกันเลย แต่ชิ้นใหญ่ อ้าวเฮ้ย ทำไมมันถึง เงียบอย่างนี้ล่ะ ทำไมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอะ <laughs> ยานี้แสดงว่ายานี้ใช้ได้เฉพาะอาวุธระยะไกลครับ พวก ที่มันแบบว่าใช้แล้วมีการดีดระหว่างเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ละรอบที่ยิงอะครับ อย่างเช่นพวกหน้าไม้ พวกธนูอะไรพวกเนี้ย แล้วก็พวกอันนี้ด้วย โอ้โห ยิงหัว 1,700 ไอ้ 1,600 โอ้โห สุดๆไปเลย เห็นไหม เป้ามันนิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยดูดิ ปกติมันจะมีแบบสั่นๆนิดนึง แล้วก็เวลายิงมันก็จะดีดมากเลยนะครับ เหมือนที่ผมไปนั่งจับพวกไดโนเสาร์อะ น่าจะเคยเห็นกันเนาะ นี่คือ stat ทั้งหมดที่ผมมีนะครับ นี่ไง stat อย่างสวย <laughs> ชม stat ตัวเองก็ได้วะ แล้วก็รวมไปถึง skill ที่อัพไปแล้วพวกนี้ด้วยนะครับ อันนี้ที่เห็นแต้มผมกลับมาเยอะเนี่ย เพราะว่าผมไปเปลี่ยนสายเป็นสายสร้างบ้านนะครับ ก็เลยหายไปหมดเลยที่เคยอัพไว้ แต่ไม่เป็นไรเราอัพได้แล้วชิวๆ ทีนี้ก็ ดื่มเพื่อวันพรุ่งนี้ โอเค เรียบร้อย โอ้โห น้ำหนักเกินเลยกู เนี่ย เห็นไหม แต้มทุกอย่างจะกลับมาหมดเลยนะครับ นี่ แต้มกลับมาหมดทุกอย่างเลย รวมถึง skill ด้วยเนาะ เราก็ต้องอัพใหม่เลย กลับมาประมาณเดิมแล้วนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มเติมก็คือเลือดที่ไม่มีเลย ไง โอ้โห มันนิ่งขึ้นจริงๆนะเนี่ย มัน หรือว่ามันไม่ได้ลดแรงดีดกลับนะ แต่ว่ามันทำให้แบบเป้านิ่งขึ้นนะครับ ยิงไม่โดน อึ๊บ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  อ่ะ หลบหลังกำแพง หลบหลังกำแพง พีคยิงไม่ได้อะ พีคยิงไม่ได้ เอายิงไม่โดน <laughs> นี่ดูการ quick scope quick scope โอ้โห มืออย่างช้า ดูเล่นเกม FPS ไม่รอดแน่แบบนี้ <laughs> เออโอ้ยยิงไม่โดนอีกแล้ว ต้องโดนสักนัดหนึ่งเลยวะ มา ไอ้เจ้า อ้าว <laughs> โคตรช้าแม่งเอ้ย โอเคครับ คุณผู้ชมทุกคน part นี้ก็คงต้องจบไว้เท่านี้ก่อนครับ เหมือนจะเป็น part ที่มีสาระเนาะแต่สุดท้ายก็ไร้สาระอยู่ดีนะ <laughs> เป็น part แบบว่าเบาสมองประลองปัญญานะฮะ ไม่สิเบาสมองไม่ประลองปัญญาสิ เออ เพื่อที่เราจะเตรียมตัวไปลงทะเลกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปลงทะเลเนี่ย ผมอยากจะได้กิก้าก่อนนะ ผมก็เลยว่าจะไปจับมันพรุ่งนี้เลยนะครับ กิก้าก็จะเอาพอได้มาปุ๊บผมก็คงจะไปไล่ถล่ม ไดโนเสาร์แบบว่ากินเกรียนทั้งหลายสักหน่อยหนึ่งนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจับยากเย็นแค่ไหนนะ เดี๋ยวผมต้องไปลองดูก่อนเนาะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะ ถึง part นี้จะไร้สาระไปหน่อยก็เถอะ <laughs> ก็ถ้าชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ไปให้คนอื่นๆได้ดูด้วยนะครับ และถ้าใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ผมเนี่ย ก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าถ้ากด Sub แล้วเนี่ย ก็เชิญพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ มากดด้วยนะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้าครับผม บ๊ายบาย